ยัง สี เขียว
ไม่มีซ้ำ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ
ถั่วปากอ่ะ ของใคร ของใคร
คนละยี่ห้อไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ใครอ่ะ
ออกมาออกมา
พี่กูพี่กูพี่กู
เอาจัดไปครับผมหนึ่งช็อตหนึ่งช็อต
สอง
พี่กูพี่กู พี่เอกไม่รู้เลยนะเว้ย ถ้าไม่พี่เอกไม่รู้เลยนะเว้ยว่า
มีท่านหนึ่งมีท่านหนึ่งมีท่านหนึ่ง
มันคนละยี่ห้อ
ไม่ได้ไม่ได้
ใครไปพี่เอามา
หนึ่งช็อตหนึ่งช็อตหนึ่งช็อต
มึงเนี่ย
ไปหนึ่ง
เร็วเร็ว
โอ้ ทุกคนอ่ะเชียร์ คือหมายถึงว่าของที่วางก็คือของเป็นของเขา แล้วถ้าสมมติว่ามีคนหยิบผิดผมบอกสีเหลืองคุณหยิบสีแดง
แล้วเรามีถุงใส่ไหม
สามนะพร้อมยังครับ สีที่สามสี เหลือง
ไม่มีซ้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
มีซ้ำไหม มีซ้ำไหม มีซ้ำไหม
ใครใครกับใคร ใครกับใคร หนึ่งสอง
ใครอ่ะ
มีเหรอ
สอง โอ้ยนะแดง
โอ้ยคนนี้ผมจำได้สองช็อตแล้วนะ
อยู่เฉยๆนะเดี๋ยวมึงจะมา
อย่าเพิ่งขยับนะถ้าขยับจะมี
อะไรขายดีอันนี้อะไร
มึงวางช้าเดี๋ยวเพียงค่ะอีเหี้ยโห
อ่ะโอเค
ปากเด้อเนี่ย
โอเคไม่ทำ
ถือว่าไม่มีนะ งั้นผมขอเพิ่มด้วยอย่างนี้ถ้าหลังจากผมบอกสีแล้วภายใน3 วิอ่ะใครวางช้ากว่า
ตั้งนานไม่สร้าง
โดน
เนี่ยเลือกอยู่ได้
เอากรรมการมาก่อนนะ
ภายใน3 วิทุกคนช่วยกันถ้าคนสุดท้ายวางแล้วอ่ะและคนที่ โดน โอเค
ใจเย็น
สีที่ห้านะครับ พร้อมเด้อ สีส้ม
เป็นต้า
ผมบิ๊ก
อะไรอีก
ไปเลยไม่เอาพี่ เอาไปเลยคู่นี้เอาไปเลย
อันนี้จริงอันนี้ของแท้ อันนี้ของแท้
ของเราคือไหนลูก
อันไหน
อันนี้ชัดสุดอันนี้ชัดสุดอันนี้ตรงไหนวะ
อันนี้ผิดอันนี้โดนด้วย ผิดไม่ส้ม
เขียวได้ไหม
ชอบตรงไหนวะ
ชอบตรงไหน
ไหน
เพราะเอาสีส้มนะมีใครวางผิดด้วยเหรอ
ลงคนเดียวหมดเลยอ่ะไป
อ่ะใครโดนอ่ะพี่น้องใครโดนอะไรพี่น้องใครโดน
ไม่ไม่จ้า จ้าไอ้แก๊ก
หนึ่งสองสาม
โชบิ๊ก
บิ๊กโอ้ยบิ๊กไม่ได้รอดไปรอดไปรอดไปไอ้จ้าไอ้จ้า ใครอีกอ่ะ
บิ๊กไม่ บิ๊กคือตอนแรกอะเจออันนี้
ไม่ผมบิ๊ก
อันนี้ซีนหายอันนี้
ไม่ อันนี้มันบิ๊ก เฮ้ยมันบิ๊ก
สอง
สาม
โอ้โห นี่ก็สั่นเลย
ไม่ถึงยัง
เอาแก้ว
อันนี้แก้ไม่ได้
I'm sorry.
ไป
โอเคสีต่อไปคือสีที่หกนะ อ่ะ พร้อมเด้อ สีเหลือง มันมีใครลงด้วย อ่ะ อ๋อไม่มีนะนึกว่าใครตกใจเอาสีอื่นลงก่อน
เอาสีเหลืองลงก็ดิ
อ่ะต่อไปสีที่หกนะครับ